สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมหม่อมสองสิงห์ในรายการคนคุยข่าวนะครับประจำอาทิตย์นี้นะครับ เวลาก็รวดเร็วนะครับก็ใกล้จะถึงช่วงปีใหม่อีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็แต่งตัวเรียบร้อยเพราะว่าผมไปประชุม สภา ที่สภามานะครับซึ่งผมเป็นตอนนี้ผมมีตำแหน่งเป็น ที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการ พาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญานะครับก็ไปประชุมกันวันนี้ประชุมเร็วแค่เพียงรับรอง รายงานการประชุมแล้วครับการจัดสัมมนาจะลงพื้นที่ของกรรมาธิการนะครับแต่ละซึ่งเป็นโควต้าของสสของแต่ละพื้นที่นะครับ ก็ ทางของคณะกรรมาธิการพาณิชย์ก็จะ มีโควต้า วันที่ 25 นะครับธันวานี้นะครับที่ประจินนะครับ ของสสอำไพ นะครับก็ผมอาจจะต้องไปร่วมงานนะเขาด้วยถ้ามีภาพก็จะเอามาลงให้ท่านผู้ชม ได้รับชมนะครับวันนี้เราก็คุยกันแบบ เรื่องทั่วๆไปเหมือนเดิมก็ยังเป็นควันหลงอีกนะครับควันหลงเกี่ยวกับอบต.อยู่เหมือนกันนะครับ อย่างอบต.นายกอบต.ตอนนี้ผลคะแนนก็ออกมาแล้วแต่มันยังไม่เป็นทางการนะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่า ผลคะแนนเนี่ยเขาจะมีการตัดสินกันวันไหนนะครับแต่ตามหลักแล้วเนี่ยเลือกตั้งวันที่ 27 นะครับพฤศจิกาผลจะต้องออกวันที่ 28 นะครับพฤศจิกา28 พฤศจิกาก็ต้อง ผลเป็นทางการมันก็ต้องออกวันที่ 28 ธันวาถ้าไม่มีคนร้องนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไป กกต.จังหวัดสมุทรปราการมาไปยื่นเรื่องนะครับรายรับรายจ่าย ในการหาเสียง นายกอบต.นะครับเพราะว่า พวกนี้มันจะมีกฎหมายบังคับว่าหลังจากที่มีการเลือกตั้งเสร็จจะต้องยื่นบัญชีและรายจ่ายนะครับซึ่งนายกอบต.เนี่ยมีงบประมาณให้นะครับไม่ใช่งบประมาณนะครับต้องมีการค่าใช้จ่ายห้ามใช้จ่ายเกิน 300,000 บาท นะครับถ้าใครเกิน 300,000 บาทก็ต้องถือว่าผิดกฎหมายนะครับอาจจะต้องโดนใบแดงหรือใช้จ่ายเกินเพราะถือว่าเป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้ แต่เห็นไหมครับแต่ผลที่ออกมาคุณก็เห็นไหมครับ ทางกกต.มองไม่เห็นใครก็เห็นบางทีบางคนเนี่ย จ่ายเงินเยอะแยะ นะบางคนที่ผมฟังมาเขาใช้จ่ายกันที่10-20 ล้านทั้งที่ เงินเดือนของนายกอบต.ก็ไม่กี่ตังค์นะประมาณ 20,000 กว่าบาท แล้วก็ มีเงินเดือนแค่ 20,000 กว่าบาทเอง นะครับแล้วทำไมมีคนถึงอยากลงทุนกันเยอะนะครับ มีการเสียเงินเสียทองนะครับซึ่งภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นแบบ มีการซื้อเสียงขายเสียงแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จับได้เป็นคือการที่กกต.จะจับได้หรือมีคนมาร้องเนี่ยมันจะต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับว่ามีการกระทำความผิด ถ้าไม่มีหลักฐานมีแต่คนพูดอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นหลักฐานนี่เรารู้นะครับบ้านนี้เป็นคนขายเสียงเป็นคนหัวคะแนนนะ ก็ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับบางทีเรารู้ทั้งหมดนะครับ การเลือกตั้งแต่ละงานมีการจ่ายเงินจ่ายทองเพราะเราเคยรับตังค์มาเรารู้ใช่ไหมผมเราเห็นบ้านนู้นเขามาจ่ายตังค์ผมเคยเมื่อสมัยเมื่อกี่ปีมาแล้วเนี่ย มีคนเอาเงินมาให้ผมถึงบ้าน ให้เลือกเบอร์นี้300 500 300นะผมบอกว่า300ค่าอะไรเนี่ย ให้เลือกเบอร์นี้ขอบัตรประชาชนหน่อย จะจดเบอร์บัตรประชาชนเพื่อจะได้เอาไปบอกกับเบอร์บ้านนี้เลือกเรานะ นี่ครับแต่แถวบ้านแต่ผมก็ ไปปฏิเสธไปว่าผมบ้านผมไม่ซื้อเสียงขายเสียงนะครับก็เขาก็ไปนะเราเองเราไม่สนับสนุนเรื่องพวกนี้แล้วทุกวันนี้เราก็เจอแต่เรื่องพวกนี้นะครับซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงขายเสียงดูจากการเลือกตั้งเนี่ยดูจาก การ ใช้เงินผู้คนก็น่าจะรู้แล้วมันเกินไปแล้วว่า300,000นะครับดูผมดูเนี่ยมันเกินโป้งป้ายนี่ก็เกินนะครับไหนคุณจะต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่เยอะแยะไปหมด นะมันเยอะแต่ว่า ก็จับไม่ได้นะครับไม่มีคนร้องแล้ววันก่อนเนี่ยผมก็ไปถามกกต.ตอนที่ผมไปส่งบัญชี รายรับรายจ่ายนะครับ การหาเสียงเลือกตั้งก็ไป พบเปิดเจ้าหน้าที่ไปถามเจ้าหน้าที่ที่กกต.ฝ่ายสืบสวนสอบสวนผมก็ไปถามเขาว่านะผมอยากทราบว่าที่บางปลาเนี่ยเขตบางปลา เลือกตั้งนายกอบต.บางปลาเนี่ย มีคนร้องเรียนไหมนะครับ หรือว่ามีการอะไรบ้างเนี่ยจะมีการเลือกตั้งใหม่ไหม เขาก็ตอบผมว่าไงไหมครับเจ้าที่แบบตอบแบบฟังแล้วมันไม่ค่อยดีเลยอะนะเหมือนกับงานเขายุ่งเขาก็ตอบว่าไม่ได้ละครับ เพราะนี่เป็นความลับเฮ้ยผมก็ยังงงนะการมาสอบถามว่ามีการร้องเรียนไหมมีการ เรื่องนี้มันผมว่ามันไม่ใช่เป็นความลับเลยนะ มันเป็นเรื่องของกกต.ที่จะพิจารณาว่าไอ้คนนี้เข้าข่ายไม่เข้าข่ายก็ได้จะถ้าคุณพูดแบบ